มีมนุษย์ถ้ำลาวบอกว่า อยากซื้อทองไทยกันย้ายสัญชาติสาพะนะ มีสาวลาวคนหนึ่งนะคะน้องออกมาพูดว่าชื่นชมทองของประเทศไทยแล้วก็พูดถึงเรื่องหนุ่มลาวคนหนึ่งที่ซื้อทองอยู่ประเทศลาวน้ำหนักสามบาทนะคะหลังจากที่ซื้อทองเก็บไว้นานแล้วก็อยากจะเอาทองเนี่ยไปขายที่ร้านของประเทศลาวจากนั้นในที่ร้านของประเทศลาวก็บอกว่า ทองเนี่ยขายได้ทั้งหมดน่ะ เก้าหมื่น บาทนะคะ เก้าหมื่น บาทแล้วทีเนี้ย หนุ่มลาวคนนั้นเขาบอกว่าทองคำที่เขาซื้อมาเนี่ย เอเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทองคำของประเทศลาวเนาะนะคะแต่หนุ่มลาวคนนั้นก็เลยไม่ขายทองคำที่นั่นตัดสินใจนำทองคำเนี่ยมาที่ประเทศไทยพอมาถึงประเทศไทยถึงได้รู้ว่าน้ำหนักทองคำที่มีอยู่นั่นน่ะลดลงแล้วเปอร์เซ็นต์ทองคำจากที่บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนาะทีนี้น้องสาวลาวก็แค่ออกมาพูดเท่านั้นเองก็เลยมี มนุษย์ถ้ำคนหนึ่งออกมาว่าให้น้องสาวลาวคนนี้ว่า ถ้าอยากซื้อทองคำไทยก็ย้ายสัญชาติเลยดีค่ะพบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเยี่ยมชมช่อง Paduern Channel นะคะขอบคุณที่มาติดตามชมช่อง Paduern Channel เนาะนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะนะคะ นะคะมีน้องสาวลาวคนนี้นะคะเธอก็ ออกมาพูดเท่านั้นเองมีคนมาคอมเมนต์ว่าให้น้องเขาว่าถ้าอยากซื้อทองไทยก็ย้ายสัญชาติเลยโอ้โหถ้าเราจะ ชื่นชมทองหรือว่าเราจะซื้อทองสักเส้นเนี่ยลองคิดดูสิคะว่าถึงกับต้องย้ายสัญชาติเลยเหรอป้าเดือนก็มีคลิปมาให้ดูเนาะเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ซื้อทองไทยก็ย้ายสัญชาติซา เจ้าว่าหั้นใด การที่จะซื้อทองไทยนี่ต้องย้ายสัญชาติบ่จั่งซื้อได้ ข้อยอัดคลิปชี้แจงให้คิดว่าเจ้าสิฉลาดขึ้นได้นี่ ก็คือมีอ้ายคนลาวคนหนึ่งซื้อทองในลาว ตอนไปซื้อก็บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วอ้ายลาวจะเอาไปขาย แต่ว่าได้ราคาที่บ่เหมาะสมลาวเลยตัดสินใจเอาไปขายอยู่ประเทศไทย และก่อนที่จะขายอยู่ประเทศไทยร้านที่จะรับซื้อเขาก็ได้กวดเปอร์เซ็นต์ให้เปอร์เซ็นต์ทองปรากฏว่ามีแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าแนวใดร้านเขาตั๋วความบริสุทธิ์ของทอง หรือความบริสุทธิ์ของทองน่ะลดลงทุกคน ความบริสุทธิ์ของทองก็ลดลงติ เวลาเขาไปซื้อนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ พอไปขายเหลืออยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นยังไงคะน้องเขาก็แค่พูดเท่านั้นเองไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยหนึ่งถึงกับมาบอกให้น้องเขาว่าย้ายสัญชาติได้เลยโอ้โห มันถึงกับขนาดต้องย้ายสัญชาติกันเลยเหรอกับการที่จะพูดถึงเรื่องทองคำอะไรขนาดเนี้ยจะพูดถึงเรื่องอะไรกันไม่ได้เลยเหรอบ้านเมืองนี้ประเทศนี้หรือรู้ว่ากลัวว่าประเทศตัวเองนั้นโกงราคาแล้วก็โกงราคาทองคำลดน้ำหนักทองคำลงแต่ตีน้ำหนักสูงขึ้นเวลาคนซื้อก็คือได้น้ำหนักมากแต่เวลาไปขายก็จะบอกว่าน้ำหนักนั้นน้อยลงเปอร์เซ็นต์ทองบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเอามาชั่งที่ประเทศไทยแล้วน้ำหนักนั้นน่ะได้แค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเขากลัวลูกค้าหลายๆคนที่จะรู้ไงว่าการที่เขาขายทองอยู่เนี่ย มันเป็นกลกุศโลบายของร้านทองคำฝั่งโน้นเขาหรือเปล่านะคะฝั่งโน้นเขาหรือเปล่าเพราะว่าไม่อยากที่จะให้ลูกค้าหลายๆคนรู้ว่าเขาขายทองไม่เต็มนะคะแล้วราคาก็กดราคาลง แล้วทีเนี้ยทางฝั่งคนที่ไม่ชอบที่จะให้เอาเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ก็คงจะต้องออกมาว่าให้เขาแบบนี้ทั่วไปเนาะนะคะทีเนี้ยอยากจะรู้จังเลยนะคะว่าน้องเขาผิดตรงไหนแค่บอกว่า ซื้อทองคำราคาลดลงแล้วก็ได้เงินลดลงด้วยได้เปอร์เซ็นต์ลดเท่านั้นเองมันผิดมากมายถึงกับจะต้องย้ายสัญชาติเลยเหรอหรือว่า กลัวว่าชาวโลกน่ะเขาจะรู้กลัวว่าตัวเองน่ะนะ จะปิดบัง เรื่องราวที่ตัวเองทำเอาไว้ไม่ได้ คิดดูเอาก็แล้วกันเนาะมันเป็นสิทธิ์ของคนที่เขาจะทำอะไรใช่ไหมล่ะคะคนเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพูดคนเรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้ที่มันไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำโดยที่คิดว่าคนหนึ่งที่ทำอะไรที่ไม่ดีแล้วเราพยายามที่จะมาบอกเตือนคนอื่นๆที่เขาต้องการที่จะไปซื้อทองหรือว่าที่จะไปซื้ออะไรให้คิดให้ดีแล้วก็ให้ตรวจตาดูให้ดีว่าทองคำที่เราซื้อมาน่ะเราซื้อมาด้วยเงินน้ำพักน้ำแรงของเรา เราหามากว่าจะได้ตาละบาทตาละสตังค์ ถ้าเราจะซื้ออะไรเราจะต้องได้ของนั้นมาอย่างคุ้มค่าแต่เพราะอะไร คนนี้ถึงคิดว่าน้องเขาพูดอะไรที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์บ้านเมืองของตัวเองหรือว่า ตัวเองนั่นแหละ กลัวว่าเขาจะรู้ว่าประเทศบ้านเมืองของตัวเองเป็นอย่างไรแล้วทำไมคนเขาถึงจะพูดเรื่องนี้ไม่ได้เราหลายๆคนนะคะลองคิดดูว่าคนเราหลายๆคนเวลาไปซื้อทองเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ให้เขาชั่งน้ำหนักดูว่าทองนั้นน่ะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีใบรับรองไหมแล้วก็ทองนั้นน่ะ เป็นน้ำหนักเท่าไหร่อะไรพวกนี้ด้วยหลายๆคนไม่ได้คิดตรงนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยพอกลับมาถึงบ้านแล้วคุณจะไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรของใครเขาไม่ได้เลยเพราะว่าตอนที่อยู่คุณไม่ได้ทำเรื่องตรงนั้นให้มันเรียบร้อยแล้วพอหลังจากนั้นมาเดินพ้นร้านเขามาคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องอะไรอีกได้แล้วเนาะนะคะนี่ก็คือว่า จะทำอะไรน้องเขาก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าให้ดูให้ดีๆเพียงแต่ว่าอยากจะออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับคนอีกหลายๆคนที่เขาอยากจะซื้อทองหรือว่าอยากจะเอ่อ เอาทองคำเนี่ยไปขายเวลาขายแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรดีนั่นคือ ความรู้อย่างหนึ่งที่น้องเขาอยากที่จะออกมาสื่อให้กับคนหลายๆคนได้รู้กันเนาะแต่บางคนนั่นน่ะก็กลับไม่คิดแบบนั้นนะคะบางคนกลับ คิดว่ามียูทูบเบอร์ลาวบางคนนะคะถึงกับบอกว่า ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์ที่โง่สุดๆวิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวของตัวเองขนาดถึงกับว่ากลัวคนอื่นเขาจะรู้ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่ออกมาทำข่าวเรื่องทองคำของคนลาวที่เอามาขายในประเทศไทยเนี่ยมีหลายคนนะคะที่ทำข่าวเรื่องนี้เนาะแต่ทีเนี้ยคนลาวบางคนก็ไม่พอใจนะคะออกมาว่าให้กับยูทูบเบอร์เหล่านั้นดังที่ป้าเดือนจะขึ้นให้ดูบนนี้เลยนะคะเขาบอกมานะว่ายูทูบเบอร์ลาวเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่โง่สุดๆวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวของตัวเองเขาก็คงจะหมายถึงว่า วิพากษ์วิจารณ์ประเทศบ้านเมืองของตัวเองเนี่ยแหละให้ชาวโลกเขาได้รู้ว่าบ้านเมืองของตัวเองน่ะโกงแม้กระทั่งทองคำ ราคาทองคำแล้วก็น้ำหนักของทองคำนะคะนี่แหละคือสิ่งที่เขาไม่อยากที่จะให้ชาวโลกได้รู้เนาะเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเขารู้ไปคนอื่นเขาก็จะบอกว่าเป็นสร้างความอับอายให้กับประเทศบ้านเมืองของเราเองไปทำไมทำแบบนี้บ้านเมืองของเราเองเนี่ยควรที่ที่จะ ปกปิดหรือว่าเก็บซ่อนเอาไว้เรื่องอะไรของไม่ดีของประเทศเราก็อย่าให้คนอื่นเขาได้รู้อย่าให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ย ให้คนอื่นเขาเอาไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่ทีเนี้ยอย่างที่ เรารู้ๆกันดีอยู่ว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดเนี่ยมันทำไม่ได้นะคะคนเราทำอะไรเอาไว้วันหนึ่งมันก็ต้องออกมาอย่างนี้จริงๆหนุ่มลาวคนนั้นที่เขาเอาทองมาขายนะคะเขาเก็บทองนั้นไว้ตั้งสิบปีนะคะสิบปีเลยนะคะเพิ่งจะเอาทองนี้ออกมาขายเพราะว่าราคาทองตอนนี้เนี่ย มันก็ แพงขึ้นมาแล้วจากสิบปีที่เขาซื้อตอนนั้นมันก็ราคาไม่เท่าไหร่เนาะแล้วตอนนี้ราคาทองมันแพงเท่าไหร่ถ้ายังไม่เอาออกมาขายเขาก็คงจะยังไม่รู้ว่าเขาโดนโกงเนาะนะคะทีเนี้ยหลายๆคนก็คงจะ ได้คิดกันละทีเนี้ยคนลาวหลายๆคนก็คงจะได้คิดกันแล้วเนาะนะคะว่าต่อไปเนี้ยเราจะทำอย่างไรดีแล้วเราควรที่จะทำ อะไรเมื่อเราซื้อทองเราควรที่ต้องถามเราควรที่จะให้ เราควรที่จะให้เขาชั่งน้ำหนักดูก่อนว่าราคาทองเท่าไหร่เราควรที่จะถามหาใบรับประกันทองแล้วเราก็ต้องรู้ว่าซื้อมาจากร้านไหนด้วย แล้วเมื่อไปขายเราก็จะได้เอาไปขายที่ร้านเดิมนั่นแหละเพราะเขาจะได้รู้ว่าทองนั้นน่ะซื้อมาจากร้านของเขาเองเนาะนะคะเอาเป็นว่า ทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะซื้อทองไม่ต้องย้ายสัญชาตินะคะแค่ซื้อทองแล้ว แค่คุณมีเงินมาซื้อทองมีใบรับประกันทองดูน้ำหนักของทองคุณก็ไม่ต้องย้ายสัญชาตินะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าเดือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ